สุภาษิตวาจา ในฐานะสัมมาวาจา ภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าประการ เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษ และวิญญูชนไม่ติเตียน องค์ห้าประการอย่างไรเล่า ห้าประการคือ กล่าวแล้วโดยการอันควร กาเลนะภาสิตาโหติ กล่าวแล้วตามสัตย์จริง สัจจาภาสิตาโหติ กล่าวแล้วอย่างอ่อนหวาน สันหาภาสิตาโหติ กล่าวแล้วอย่างประกอบด้วยประโยชน์ อัตถสันหิตาภาสิตาโหติ กล่าวแล้วด้วยเมตตาจิต เมตตาจิตเตนะภาสิตาโหติ ภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าประการเหล่านี้แล เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษ และวิญญูชนไม่ติเตียน สุภาษิตวาจา ในฐานะสัมมาวาจา อีกนัยหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์สี่ประการ เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษ และวิญญูชนไม่ติเตียน องค์สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ กล่าวเป็นสุภาษิตเท่านั้น ไม่กล่าวเป็นทุพภาษิต กล่าวเป็นธรรมเท่านั้น ไม่กล่าวเป็นอธรรม กล่าววาจาน่ารัก แก่ผู้ฟัง เท่านั้น ไม่กล่าววาจาไม่น่ารัก แก่ผู้ฟัง กล่าววาจาสัตย์เท่านั้น ไม่กล่าววาจาหล่อแหละ ภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์สี่ประการเหล่านี้แล เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษ และวิญญูชนไม่ติเตียน